พ่อแม่บ้านโหดคัก โอ้โห
ป่นกบ
เอาอีพ่อแล้วกินอยู่บ่แม่
เฮ้ยมีแนวใส่ถ้วยใส่บวงแล้วไว้แล้วก็ถ้าเธอสิกินบ่กินแล้วแล้วแต่เธอแล้วมันเป็นหน้าที่ของแม่บ้าน มีแนวใส่ถ้วยใส่บวงไว้ก็สำบายใจ เรื่องกินบ่กินก็เรื่องของหมู่เจ้า
แม่บ้านคือโหดคักเนี่ย พ่อแม่บ้านโหดคัก โอ้โห ก็คือเฮ็ดใส่ถ้วยไปก่อน
แม่น
กินบ่กินหมู่เจ้าต้องพิจารณาเพราะแม่บ้านแล้วหน้าที่แล้ว
แล้วหน้าที่
สุดยอดครับ
<laughs> แล้วแต่หมู่เจ้าแล้ว แม่นบ่
ถูกต้องครับ
เออ เดี๋ยวสิ
อันนี้เฮ็ดอิหยังครับ อ่อมกบบ่
ป่นกบ
โอ้ป่นกบ
อืม คันผู้ใดรู้จักว่าหน้าตาเจ้าของคือกบบ่บ่กิน แม่นตัว เนี่ย บ่ได้เว้าเล่นเด้แม่นอีหลีเด้นั่น
โอ้โห กบอ้วนดี
อืม ปิ้งซะก่อนแล้วก็จั่งมาต้มมันจั่งบ่คาว
อ๋อ ต้องปิ้งก่อนบ่แม่
แม่น ฮ้อน มีสิทธิ์ฮ้อนคือกันแม่บ้านก็ได้ <laughs> เอาก็น้ำต้มกบนี่ล่ะ ก็สัสิว่าป่นบ่ เฮ็ดให้แห้งเพราะแย่เพิ่นบ่มักแหม
เว้ย ให้ไฟแอร์อย่างเดียวเลย
โอ้ยนั่นเห็นบ่ลืมเห็นบ่ลืมใส่ผักหอมน่ะ ลืมตำใส่เห็นบ่แต่ว่าตำมันนี่มันใส่แล้ววะ ลืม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 ตำใส่ โอ้ย ถ้าได้ใส่เขียว <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บ
สรุปเกมคือแซ่บ